นอนอยู่บงดากกับบ่เหม็นเนาะ เจ้ามึงกินอาหารหมาหรืออาหารแมวล่ะเจ้า นั่นยายเทผิดบ่ล่ะเจ้า กินได้ก็กินตัว แซ่บเนาะ แซ่บ
ยายขอกินด้วยได้ไหม ยายก็จะกินคานิว่า เจ้าเอ้ย เหลือให้ยายหน่อย
บ่แบ่ง มึงเฒ่าแล้วมึงนอนเฝ้า เออ นอนเฝ้า คันกูบ่อิ่มมึงก็อย่ากิน อย่าจะแตก เฝ้าไปก่อน นี่ บ่มีดอกเกรงใจนะ ของแซ่บเก็บไปกินผู้เดียวแล้วเนาะ คันกูอิ่มก่อนมึงยังกิน กูคือแซ่บแต่ว่า โอ้
โอ้ย หันมามองยายสักนิดเถอะ ยายมองนานแล้ว เหลือไว้ให้ยายสักนิดก็ยังดี โอ้ อะไรเนี่ย เศษนะเนี่ย โอ้ย ให้ยายกินด้วยหน่อย คานิว่าน่ะ เหลือไว้ให้ยายสักเม็ดได้ไหมลูกเอ้ย
รำคาญ ไม่แบ่ง เอามันหนีไกลๆ ดู หนี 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 บ่แบ่ง
ทำไมทำกับยายอย่างนี้ล่ะเจ้าเอ้ย ของอร่อยอร่อยก็อย่าเก็บไว้กินคนเดียวอะหลานเอ้ย ใจร้ายใจดำกับยายอย่างนี้จังเลย โอ้ ยายนอนเฝ้าขนาดนี้ ยังไม่สนใจหันมาให้ยายกินอีกเหรอหลานเอ้ย
โอ้ แล้วรำคาญเสียงนกเสียงกาไป กูละตนเสียงมึงเด้
ข้าวเจ้าเอ้ย เสียงยายจะหมดแล้ว ถ้ายายไม่ได้กินคานิว่ายายคงตายแน่ๆ เลยวันนี้ ก็จะ โอ้ พูดขนาดนี้ยังไม่เอามาแบ่งยายอีก โอ้ ใจร้ายใจดำแท้หลานเอ้ย
อาหารหมาไปแล้ว เหลือแต่อาหารแมวมึงจะกินอยู่ป่ะ นี่ เลียบ่ให้เหลือกู เลียฮอดถ้วยพู้นแหละ เอ้า อันกูว่าอิ่มมื้อนี้ก็บ่ต้องได้กิน
ทำไมเจ้าทำกับยายอย่างนี้หลานเอ้ย แฟนเพจเขาจะไม่รักข้าวเจ้าเอานะ ข้าวเจ้าขี้หวงขนาดนี้อะ เจ้าเอ้ย เจ้า แบ่งยายหน่อย ได้ไหม ยายหิว ยายหิว แบ่งยายหน่อย เจ้าเอ้ย
พระเจ้า มันกวนตีนได้เลยนี่ มันเลียถ้วยฮอดนี่ ไม่มาจงเลยอ่ะ เจ้า บ่แบ่งก็คือบ่แบ่งแหละเนาะ โอ้ย อ๋อ รถไผรถมันน่ะเนาะ พวกสูกินไปแล้ว อันนี้ถ้วยกู ยายบอกให้คุมอาหารสูเดี๋ยวสูอ้วนเนาะ แต่ยายบอกคุมกู กูเป็นอิสระ กินจังไดก็ได้ตัว เบิดละกูเลียถ้วยก็ได้เนาะ ขนาดเทใส่ถ้วยเนาะ โอ้ย แซ่บฮอดถ้วยไปแล้ว นี่ปากไปไหน นั่งเฝ้ารถ บ่ได้สะออน บ่ได้สนใจนำ แซ่บแต่ว่า เฮ้ย เหลืออีกบ่วะ เบิด เบิดเลย
อ้าว
แม่ บักข้าวจ้าวมันกินคานิว่าเบิดเลย อียายมันบ่ได้กินเลยแม่ เบิ่ง บ่แบ่งน้องมัน
<laughs> เทใหม่ลูก โอ้ หมดเวลากินละ พอเลย พอ
<laughs> วาย สมน้ำหน้ายายบอกเบิดเวลากิน วาย สมน้ำหน้า วาย สมน้ำหน้ามันโลด
ทำไมเจ้าทำอย่างนี้กับยายล่ะ โอ้ย เหลือเศษให้ยายไหมนี่